เออดูเด็กอ้อนดูเด็กอ้อน ดูเด็กขี้อ้อน ทำไมอ่ะเพื่อ เพื่อ เออ เพื่อ เพื่ออะไร อืม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
S26 มีอะไรไหม
<laughs> Aafeya อาฟียา เจ็บเจ็บไม่ต้องหยิกได้ไหม มันเจ็บ อืม อืมฮึมฮึม